วันนี้อันต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่าอันจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตัวอันเองใช้ด้วยนะครับแล้วก็เกิดความประทับใจและเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนมากๆนะครับและเป็นนวัตกรรมชั้นสูงของประเทศสเปนเลยทีเดียว ซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับที่สามารถทำได้แบบนี้มาก่อน และเป็นเอกสิทธิ์ของประเทศสเปนประเทศเดียวนั่นคือชุดเบเลซ่าเซตของเรานั่นเองนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำลบเลือนริ้วรอย คือครบจบทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นใต้ตาด้วยนะครับจบปัญหาในเซตนี้เซตเดียวเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยมีแต่จุดเด่นทั้งนั้นเลย ซึ่งตัวนี้เป็นตัว วี ซี นะครับช่วยในเรื่องของจัดการนะครับเม็ดสีเมลานินของเราทำให้ผลิตกลับมาเป็นปกติแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัว Clean Day and Night ของเรา ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น คนที่เป็นฝ้านะครับเป็นกระต้องใช้เลย และคนที่หน้าแห้งตัวนี้สำคัญมากๆนะครับตัวที่สามนะครับจะเป็นตัวเซรั่มของเราตัวนี้เนี่ยเด่นในเรื่องของการลบริ้วรอยเลยทีเดียว และตัวสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเจอทั้งมลภาวะแสงแดด ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เป็นสเปรย์ที่เราพ่นไปแล้วนะครับสามารถเป็นเกราะป้องกันแล้วก็เคลือบผิวหน้าของเราทำให้ฝุ่นละอองไม่จับผิวหน้าเรา แล้วแน่นอนวันนี้อันพูดคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่วันนี้อันมีรีวิวนะครับจากคนจริงๆนะครับที่ใช้จริงเนาะมานั่งอยู่ข้างๆอันแล้วนั่นคือพี่ถุงนั่นเองนะครับสวัสดีพี่ถุงครับ
สวัสดีค่ะคุณอั๋น
ก็เดี๋ยววันนี้พี่ถุงมาแนะนำความประทับใจแล้วกันเนาะว่าใช้ไปกี่ชุด แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่ถุงเองเนี่ยตอนนี้หน้าสดเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เชื่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่ถุง
คุณอั๋นบอกนี่ไม่เชื่อเลยอ่า
โอเค ให้พี่ถุงแนะนำนิดนึงว่าใช้มาแล้วกี่ชุดนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอายุเนี่ยย่างเข้าหกสิบสามแล้ว
หกสิบสามแล้วโหตอนนั้นที่เราเจอกันตอนนั้น
ใช่ ตอนนั้นคือห้าสิบห้าปีใช่แล้วก็ผิวเนี่ยแบบจะดำคล้ำแบบกร้านมากเลย
ห้าสิบห้าอ่า อืมดูจาก
วัยนั้นก็เป็นอย่างนั้นแล้วใช่
รีวิว before ข้างหลัง
ใช่แล้วคุณอั๋นแนะนำนี่ถุงก็ไม่เชื่อนะแต่ว่าก็อยากอ่อนอะอยากอ่อนวัยก็เลยอ่ะลองใช้ดู
นะครับ อ่า ลองใช้ดู
อ่าปัจจุบันตอนนี้ก็ใช้ครบเซตเหมือนที่คุณอั๋นแนะนำนะจะบอกว่าประทับใจมากตั้งแต่
อือหือ ครั้งแรก
ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยใช่เพราะว่าอย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ครีมเนี้ยครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกถึงความชุ่มชื่นแล้วก็ริ้วรอยของเราเนี่ยมันตื้นตื้นใช่ถูกต้องแล้วก็
ตื้นขึ้นอือหือ นี่คือเพียงตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ตัวเนี้ยที่แนะนำเนี่ยก็คือเม็ดสีเมลานิน
ฝ้ากระโดยตรง
ฝ้ากระใช่มันทำให้ฝ้าเราเนี่ยมันจางลงไปอะเพราะเป็นคนที่แบบมีฝ้ามาตลอดเลย
อ่า ฝ้ากระด้วยด้วยอายุด้วย
ใช่ ใช่สี่ตัวตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอ่อนวัย
อ่าพี่ถุงใช้
อ่าถุงถุงใช้ต่อเนื่องมาประมาณได้สี่เซตละ
สี่อ่าสี่เซต
ใช่ถูกต้องก็ประทับใจทำให้หน้าแบบอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ
ทำให้หน้า อ่าดูจากตรงนี้เลยนะครับวันนี้เราจะไม่ให้ดูแค่รูปภาพให้ดูจริงๆเป็นเป็น before และ after ตรงนี้เลย
ถูกต้องใช่
นะครับโอเคก็นี่แหละครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยนะครับสาวๆนะครับทั้งต่างประเทศต่างแดนอยู่ในไทยก็แล้วแต่ยิ่งต่างประเทศเนาะอากาศค่อนข้างจะหนาวมันดูดความชุ่มชื้นแล้วทำให้คุณเนี่ยเป็นฝ้าเป็นกระใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ อ่าจะจะบอกว่าอย่างนี้แบบไปแนะนำให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศใช้เพราะว่าเขาอะแบบอากาศเย็นแล้วหน้าแห้ง
อ่า อ่าอันนี้เลย อ่า
แบบทุกคนนี่มาแล้วแบบมาขอบคุณเลยอืมใช่ถูกต้อง
ประทับใจเลยอืมเพราะว่าคนเป็นฝ้าเป็นกระรักษายากเนาะทีนี้อันจะมาแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับว่าใครที่เป็นฝ้าเป็นกระหรือแม้กระทั่งทุกปัญหาแล้วกันเนาะให้ใช้ควบคู่กันทั้งสี่ตัวนี้
อืม อือฮึ
นะครับมันจะเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนมากนะครับแต่ถ้าใครแบบอุ้ยไม่ไหวจริงๆพี่แบบงบประมาณน้อยก็แนะนำให้ใช้สองตัวนี้ก่อนนะครับเป็นตัว วี ซี นะครับแล้วก็เป็นตัวครีมของเรานั่นเองใช้ สอง ตัวนี้แน่นอนว่าหน้าคุณจะชุ่มชื้นนะครับแล้วก็นุ่มชุ่มเด้งนั่นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่
เนาะคำศัพท์อันที่อันชอบใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้โปรโมชั่นพิเศษก็ทักนะครับสอบถามได้เลยใครที่เจอคลิปวิดีโอนี้ที่ไหน คุณทักเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาจะให้โปรพิเศษทั้งของแถมทั้งส่วนลดนะครับณตอนนี้เลยนะครับสำหรับสาวๆทุกที่เลยทั่วโลกนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีด้วย
อือฮึ อืม